เอาแค่นี้จะโจ๊ะแล้ว
เออ
แม่แม่เข้ามาแล้วเป็นลูกชายแห่งชาติ
แม่
ไม่ได้
เขามาเป็นทีมเลยทีเดียวเชียว
เออ
เอางี้ดีกว่าแบ่งฝั่งดีแล้ว
แบ่งฝั่งดีแล้ว
นานๆแม่ๆได้เห็นเราต้องโชว์เอวแบบคนละฝั่ง
คนละฝั่ง
ซ้ายขวากลาง
ซ้ายขวาแล้วก็กลางใช่เพราะว่าถ้ากลางก่อนซ้ายขวาไม่มีคนดู
ใช่ ก็ใช่ไงเตี้ย
อ่ะเริ่มไปที่ประจำที่
มา ยังไงยังไงยังไง อาการมันเป็นยังไงลำโพงและสายเด้งมาให้ฝุ่นตลบทั้งวันตั้งแต่สิบสองนาฬิกา
อาการมันเป็นตรงไหนทำไมต้องตีลังกาเต้นไม่ถูกใจ โชว์ลีลาเป็นไทยบ้านโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะสามชาติเอ้าก็เก็บตรงไหนให้เต็มมาดีกว่าเฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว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 
โอ้โห เฮ้ย
ไม่ได้ละ
เฮ้ย เล่นไม่เกรงใจมาลัยเลยเฮ้ย
นี่เอา เอาเอาตรงนะถ้าทำถ้าทำขนาดนี้นะ
ว่า ครับ
อาเนยเราลงเหอะ ได้นะ
หัวเราะที่หลังอาจจะดังกว่าก็ได้
เอาดิเอาดิโยนมา
อาฝั่งนู้นก่อน ไป
อาการมันเป็นยังไงลำโพงใจเด้งมาฝุ่นตลบทั้งวันตั้งแต่สิบสองนาฬิกาอาการมันเป็นตรงไหนทำไมต้องตีลังกาก้มตาไปสุดไว้ของใจมันโทลีลาเป็นใครบ้างโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะตามชาไม่ต้องเก็บต้องไว้ให้เต็มมาดีกว่าเตรียมตัวโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะมันว่ะ ฟิวลงไปกับพื้นฟิวโคตรนะ ไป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 
ประธานโทษฮะประธานโทษครับประธานโทษฮะ ประธานโทษครับนี่มึงกะเต้นคนเดียวไม่เผื่อแผ่คนอื่นเขาเลย เฮ้ยเหลือน้องชายผมอีกคนนึงครับ
อะไรนะ
น้องชายผมอีกคนนึง
ขอโทษนะฮะ
ครับ
คนนี้หนักกว่าผมครับ
เฮ้ย เอาแล้ว ตายแล้วพูดให้ความหวังอย่างนี้ด้วย
ใครก็ได้ดึงมาลัยให้เขาโชว์เอวสักหน่อยเด็กผู้ชายคนนี้ เขาแห่ความฝันมาช่วยพ่อแม่
ได้ไหมฮะได้ไหมได้ไหม ได้ไหม อ่ะระวังนะระวังนะฮะ พร้อมยัง
เฮ้ยหายใจไม่ออกเฮ้ยหายใจไม่ออกเฮ้ย
ถ้าพร้อมถ้าพร้อมไป อาการมันเป็น
ยังไงลำโพงข้างซ้ายเด้งมาเฮ้ยเฮ้ยกูจะลงทั้งวันตั้งแต่สิบสองนาฬิกาอาการมาเป็นตรงไหนต้องตีลังกาเฮ้ย ให้สุด
ไว้ความใจของโชว์ลีลาเป็นไทยบ้านจบจบจบสามชาไม่ต้องเก็บต้องไว้ใส่เต็มมาดีกว่าเตรียมตัวจบจบจบมันว่า
เฮ้ย อยาก อยากให้แม่ๆเขาจำภาพลักษณ์เด็กดีๆไว้อะ
จะให้ผีเสื้อลูก
อ๋อได้ได้ลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นเดี๋ยวพี่ร้องไห้ร้องไห้ อย่าลืมอย่าลืมหนูนะ ได้แล้วได้แล้วอย่าลืมถือแว่นเนี่ยหัดเข้าส่งให้ยายหนุ่ยมาถึงแบตมันจะหมดก่อน รู้ตัวนะจ้ะเก็บเดียว ไม่เป็นไรนี่ไงเอาหนีไปไหนแล้วจะเอาไปให้จอมท้าจะเป็นเอามาจะเป็นก็หยิบมากดมาพี่ เด็กคนนี้นี่จะทำอะไรจะทำตามไปหมดเลยแน่นอน